สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ <laughs> มาจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดวิธีทำซุปหน่อไม้นะคะ สิเฮ็ดซุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง สูตรอีสานบ้านเฮา แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮาอีหลีก็ต้องเอาหน่อไม้สดเนาะ อันอยู่เมืองนอกก็ต้องดัดแปลงเอาจ้ะ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็เป็นหน่อไม้สด เอาไปเผาไฟก่อน แล้วก็เอามาเคี่ยน เคี่ยนเสร็จแล้วก็ไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็ให้มันเซาขม แล้วก็เอาไปอูใส่น้ำยานางเนาะ เพิ่นเอิ้นอูนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะ เราดัดแปลงเอาจ้ะ เฮาบ่มีหน่อไม้สด มาขูดก่อนค่ะ ทีแรกขูดเลยจ้ะ ใส่ส้อมขูดก็ได้ค่ะ บ่ต้องใส่เข็มก็ได้ ผู้ใดมักเส้นน้อยก็ใส่เข็ม ผู้ใดมักเส้นธรรมดาก็ใส่ส้อม เห็นปะ บ้านเฮาก็จะมีแนวเคี่ยนหน่อไม้ต่างหากเนาะ เป็นตะปู เฮาก็มาหั่นเอาตรงใดมันบ่แก่เฮาก็เอา ตรงใดมันเป็นบั้งเฮาก็ตัดถิ่ม จั่งซี้มันเป็นบั้งมันแข็ง ก็เหลือเอาอันนั้นอ่อนมัน บ้องบ่แม่นบั้ง เอ้ย บั้งอะไรเนาะ บั้งหรือบ้อง เอิ้น แต่ละหม่องมันเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง <laughs> สิไปจำบ่ได้ก็บ่รู้ อยู่เมืองนอกน่ะอยากกินหยังก็ได้กินแต่พี่น้อง แต่ดัดแปลงเอา ถ้าของเฮาบ่จะให้มัน 100% คืออยู่บ้านเฮามันบ่มีดอกจ้ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันก็มีแล้วล่ะ ของหากินได้บัดนี้ ผักบ้านเฮาเพิ่นก็ปลูกกินได้อยู่นำเมืองนอกอะพี่น้อง ทุกมื้อเนี่ย ผู้ใดมีที่เนาะ ผู้ใดมีที่ หรือว่ามีหม่องเล็กๆน้อยๆ มีการ์เด้น มีหยังเนี่ยเพิ่นก็ปลูกได้ ปลูกในกระถางซี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นปลูกกิน เพราะว่าผักไทยถ้ามาถึงเมืองนอกแล้วมันแพงจ้ะพี่น้องคะ ผักไทยมันแพงกว่าหมู่ ผักไทยของไทยทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะ ถ้ามาถึงเมืองนอกแล้วมันแพง มันก็เลยปลูกกินเองทุกมื้อเนี่ย คนไทยเพิ่นมาอยู่หลายเนาะ ข้าวกล้วยง่ายๆ สไตล์เจนนี่จ้า บอกเลย <laughs> นี่มันแก่มานี่ แก่เขาก็เลือกเอา อันนั้น อันนี้มันแก่หมดเลยนี่ เดี๋ยวแค่นี้ จากนั้นเราก็เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มนะคะ เอามาต้มเพื่อที่จะเอาความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองออก เพราะว่าหน่อไม้ปี๊บ บ่แม่นหน่อไม้ดอง ว่าผิดพี่น้อง ผิดพูดค่ะ ขอโทษ ยิ่งผิดก็ยิ่งพูดนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้ปี๊บบางที่มันก็เปรี้ยวอย่างเงี้ย เราก็ต้มเอาความเปรี้ยวของหน่อไม้ปี๊บออกก่อน ในช่วงที่เรารอต้มหน่อไม้อยู่ เราก็มาคั่วพริกกระเทียมนะคะ พริกสดนะคะ คั่วกระเทียม หรือจะใส่พริกป่นก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่เฮามัก ใส่พริกป่น ใส่พริกคั่วก็แล้วแต่ความชอบของเราจ้ะ นะ อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ อันนี้ก็คั่วพริก พริกกระเทียมจ้ะ แต่ผู้ใดบ่ใส่พริกสดก็เอาพริกป่นใส่เอาโลดจ้ะ บ่เป็นหยัง เพราะมันเผ็ด แล้วแต่คนชอบ ต้มเอาน้ำเปรี้ยวมันออกจากน้ำหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปอูใส่ แล้วเราก็จะไปต้มใส่น้ำย่านางอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน คั่วพอให้หอม กระเทียมหอม พริกหอมนะจ๊ะ ได้แล้วปิดแก๊สเลย เนี่ย ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละค่ะ ให้ความร้อนของกระทะดาดพริกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ปิดแก๊สแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้ว อันนี้ต้มไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะพี่น้องไม่ถึง 10 นาทีหรอก เพราะว่าหน่อไม้มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หน่อไม้มันไม่ค่อยเปรี้ยวจ้ะ โอเคจ้ะหน่อไม้ได้แล้ว เอาเทออกจ้ะเทออก เทออกนะคะ แล้วก็ ล้างน้ำ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วก็มาปั้นเอาน้ำออกจ้ะพี่น้อง จากนั้นก็เทเลยค่ะเทลงหม้อคืนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ย่านางนี่คือย่านางกระป๋องนะจ๊ะทุกคน เขย่าก่อนใส่นะคะถ้าไม่เขย่าแล้วกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นบ้าจ้ะ เช็คเช็ค ใส่ลงไปในนี้เลยนี่คือน้ำยานางโอ้ <laughs> พี่น้องมันหล่น ตายแล้วห้องพื้นตายกระดิ่งออกหมดเลย ตายแล้วตายแล้ว บ้านข่อยเปื้อนหมดเลยแบบนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> น้ำย่านางนี่ต้องรีบเช็ดนะคะไม่งั้นมันเขียวติดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ มือหนักไปหน่อยขอโทษจ้ะทุกคน ใส่ตะไคร้ลงไปเพื่อความหอมนะคะทุกคน ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เพื่อความนัว น้ำปลาร้าทำจากปลา ทะเลโตเลสาบนะคะ จากกัมพูเดียนะคะ จากประเทศกัมพูชานะคะ ใส่แป้งนัวนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้ รอใส่ตอนตำก็ได้ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอเป็นพิธีนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> มีปัญหาไหมคะ คนนิดหน่อย เอาไปตั้งไฟจ้า เมื่อวันนี้พูดภาษาราชการแบบ เป๊ะๆเลยนะจ๊ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่า อูจ้ะ อูหน่อไม้ อันนี้คืออูหน่อไม้ใส่ย่านางนะจ๊ะ แล้วเราค่อยถึงจะเอามาซุปได้นะจ๊ะทุกคน ซุปก็คือ ถ้าเป็นภาษาเหนือเพิ่นก็เอิ้นยำเนาะจ้ะเนาะ ยำหน่อไม้ ภาษาไทยเขาก็เรียกซุปหน่อไม้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ซุปในที่นี้ไม่ใช่ซุปแบบมีน้ำเหมือนพวกซุปฝรั่งนะจ๊ะ บ่แม่นซุปหางงัว บ่แม่นซุป มัสลูมคอนซูเม่นะจ๊ะ มาหั่นหอมรอกันพี่น้อง มาหั่นหอมถ่าจ้ะ อันนี้คือหัวหอมนะจ๊ะ หอมแดงบ้านเฮาล่ะจ้ะ ต้องยืน นั่งก็ได้ดอกว่า บ่มีอันนี้พี่น้อง บ่มีหอมเปรย์แหม บ่ อันผักชีฝรั่งนั่นแหม บ้านข่อยเอิ้นหอมเปรย์เนาะจ้ะเนาะ มีผักชีฝรั่งนี่สุดยอดเลยนะ ซุปหน่อไม้เนี่ย กินกับยอด กินกับหยังแซ่บพี่น้อง กินกับยอดใบบักตูม ใบสังสิ ผักเม็กสิ โอ้ย ใบบักกอก ยอดกอกแหม ยอดอ่อนมันน่ะจ้ะ มาพี่น้องได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอันหน่อไม้ก่อน อันที่เราอุไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ได้แล้วนะคะ อุใส่ย่านางนะคะ มาตำกันเลยพี่น้อง พริกที่ขั่วใส่ลงไปเลย Put พริก in the ครกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ตำ ง่ายๆ หนึ่งดอกพี่น้อง อาหารอีสานน่ะง่ายๆ บ่มีพิธีรีตองอิหยังหลายดอก ง่ายๆ แต่แซ่บจ้ะ บอกเลย รสจัดจ้านซี้ดซ้าด ใครกินแล้วต้องติดใจ เอาหน่อไม้ใส่โลด แล้วเราก็ใส่น้ำย่านางลงไปหน่อยนึงพี่น้อง อันตะไคร้นี่บ่ใส่ดอก อันนี้ต้มให้มันหอมซื่อๆ จ้ะ ใส่น้ำมันย่านางหน่อยนึง หรือว่าผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลายแล้วแต่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ใส่หน่อยๆ เอาเจาะ บ่ต้องใส่หมด สาหร่ายทะเล 8,000 รส น้ำปลาตราปลาอีฮือ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เพราะเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว น้ำปลาร้านิดหน่อย เพราะว่าเราใส่ตอนต้มแล้ว ชิมความนัวก่อนจ้ะ Bamboo shoot soup bamboo shoot สลัดนะจ๊ะวันนี้ โอ้ยเสียกโอ้ย sorry จ้ะ โอ้ยเสียกโอ้ย ใครจะใส่มะนาวก็ได้ก็ใส่ใครอยากใส่มะนาวก็ใส่ได้เด้อแต่สูตรบ้านคอยสูตรอีสานแท้ๆเพิ่นบ่ใส่บักนาวเด้อจ้ะเนาะแต่ว่าสูตรที่เพิ่นขายอยู่ในกรุงเทพน่ะเขาจะใส่น้ำมะนาวด้วยนะจ๊ะ บางร้านนะคะบางร้านที่เขาขายในกรุงเทพอ่ะเขาจะใส่น้ำมะนาวด้วย แต่สูตรอีสานแท้ๆเขาไม่ใส่น้ำมะนาวเด้อ ความนัวได้แล้วแล้วก็เอาหอมใส่ ข้าวคั่วใส่จ้ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวจัดใส่จานนะจ๊ะทุกคน โอ้โหเยอะมากเลยพี่น้อง มากินซอยเด้อจ้ะเด้อ น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่ มาเด้อจ้ะมาเด้อ โอเคเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก subscribe และก็ทุกแชร์นะจ๊ะทุกกำลังใจ คลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า love you all bye.